สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ถึงอะไรนะอำเภอ เมืองพล ขอนแก่น แวะทานข้าวนะคะ เพราะว่าเราจะถึงบ้านก็ดึกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะแวะทานข้าว ไปทางไหนดีเนาะอิสระไปทางไหนคะเนี่ย อ๋อเหรอ ตื่นเต้นมากบ่ อันนั้นอะไร ลูกชิ้นผลไม้มีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาที่ทานข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ ชุด ถูกมากเลยเนาะนี่
ลูกพรุนนะ
ตรงไหน
นั่นไงสีม่วงๆค่ะ
ลูกไม้ โอ้โห ดูชุดก่อนนะคะ FC ก่อนที่เราจะไปทานข้าวกัน
อ๋อติดราคาไว้ให้เรียบร้อยนะคะสี
นี่ก็สวยนะนี่ โอ้ สีขาวนี่ก็งาม
หุ่นพอดีเลย
โอ้เราใส่ก็พอดีเป๊ะเลยแหละ
เออแม่ออฟใส่สวยชุดนี้
ถ้าใส่ส้นสูงเข้าไปนี่โอ้ย
คุณนายมา
คุณนายมากระเป๋ามา นี่สวยอุ้ยอันนี้งามมากเลยนี่
น่ารักดี
สีนี้น่ะ สีขาว
นี้นะ โอ้
โอ้เสื้อกันหนาวก็มีนะคะทุกคน ทุกที่ก็ต้องมีแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราไปหาทานข้าวกันนะคะ ว่าแม่คำใสเยอะแบบนี้ค่ะ โอ้โห มีหมดเลยนะเนี่ย ของฝากก็มี มะขามหวานก็มีนะคะ โอ้โห ตะกร้านะคะ อ๋อ อันนี้ หมอนฟักทองแม่นี่นะ หมอนฟักทองโอ้ยสวยนะ
ราคาตาม
อันนี้หมอนอะไรนะ เขาเรียกว่าหมอนข้างเนาะนี่
ใช่ เบาะรองนั่ง
เออ ใช่ เดี๋ยวเราไปหาทานข้าวกันทางด้านนู้น เขาไปสั่งทางไหนล่ะ อ๋อ ไปกินเมื่อกี้นี่อันนี้เหรอ โอ้ มันเป็นของหวานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวทางด้านนู้น อ๋อ ต้องมีบัตรด้วยเนาะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปสั่ง กินอะไรก็ได้ใช่ไหม โอ้ ก๋วยเตี๋ยวก็มี อ๋อ เหมือนมีบัตรแลกในไอ้ที่บิ๊กซีเนาะไอ้ปาน น่าทานจังเลย เลือกเลย จะกินอะไรกันดี อุ้ย น่าทานจัง จะเลือกถูกไหมเนี่ย มีแต่แนวน่ากิน
ที่นี่อร่อยนี่ที่นี่เดี๋ยวผมจะ วันไปงานปู่จะมาแวะกินที่นี่แหละ เขาจะจัดเป็นโต๊ะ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 ไว้ให้เลย
อ๋อแต่เป็นโต๊ะๆนะคะนี่
เออ
อิสระจะพาทีมมาที่นี่ใช่ไหม
กินข้าวหรือกินเส้นดีอ่ะ
ก็แล้วแต่
กำลังคิดอยู่
สดน้ำร้อนๆดีไหม โอ้กินข้าวหรือจะกินอะไรดีทุกคน อาหารเยอะให้เราเลือกแบบเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆก่อน อยากกินลวกผักแล้วก็มันมีไอ้อะไรนะ น้ำพริก
น้ำ
กะปินะคะ
กะปิ
แล้วก็มีปลาทูทอดด้วยเราสองคน เราไปรวมเพื่อนๆกินนะคะ
โอเคไปรวมกันกิน
เดี๋ยวรอก่อน ไม่รู้สาวปานสั่งอะไรนะ มีข้าวสองจาน
เรากินอาหารหนักอยู่แล้ววันนี้
เอออาหารหนัก
กินด้วยกันนะ
กินด้วยกันเรานั่งนี่ก็ได้ถ้างั้นเรากินกับพี่ๆเขาก็ได้ มีที่ให้นั่งอยู่ใช่ไหม เออ แล้วไอ้นั่นเราล่ะ เพื่อนเอาไปอุ่นบ่ อิสระรู้ไหมว่าพวกเรากินอะไร
ฮะ
นึ่งผัก นึ่งผักปลาทูแล้วก็แจ่วกะปิ
เขาเรียกน้ำพริกกะปิ
เออ
แล้วเรียกข้าวแจ่วกะปิ
น้ำพริกกะปิ แจ่วกะปิ ขนาดมายังไม่ถึงวันก็อยากกินผักแล้วเนาะ <laughs> อือหือ จะกินหมดไหมเนี่ย
เออไม่รู้อ่ะ
เขาก็เอามาแล้วไอ้แบบเนี้ย
ซ้ำกันป่ะเหรอซ้ำกันป่ะ
ซ้ำกัน
ซ้ำนั่นนะเขาเอามาแล้วเราก็ไม่เอาเป็นอะไร
เปลี่ยนนะ ไม่เป็นไร
อย่าเปลี่ยนบ่อยมาก
กินไม่ได้
กินข้าวนี่แล้วนี่ เรากินลวกผักนะ
จะนั่ง
รวมกันลวกผักกับอะไรนะเบนไปเอาเป็นลวกผักนะ
โอเค
แจกกะปิซาปาน ข้าวเหนียวไม่มี
จิ้มแจ่วอ่ะ
เป็นมานั่งไหน
นั่งนี่เจ้าก็นั่งข้างๆก็ได้
กระเป๋ามันเหรอ
กระเป๋าเอ็ดเบน เดี๋ยวค่อยเอาไว้หรอก อือหือ ปลาทูก็มีใช่ไหมเบน
มีเดี๋ยวโยน
เออ นี่แหละ โอ้ย มาอย่างว่าท่านสิไดก็อยากกินผักกินหญ้านะพี่น้อง อิสระถึงหรือเปล่า ก็เห็
นี่เหนียวนึ่งอ่ะชอบมากเลย
นแต่น้ำ
เหนียวนึ่งชอบมาก
แม่อ๊อฟก็ชอบ เป็นคนที่ชอบกินผักอยู่แล้ว มาปุ๊บก็โอ้โห เตะเลย <laughs> เตะตาเตะใจเลย <laughs> อยากกิน ปลาทูก็มีนะ ปลาทูกำลังตามมา มาค่ะ FC มากินด้วยกันนะคะ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย
ข้าวที่เมืองพล
เราไปดูมีพวกไอ้อะไรนะ เมี่ยงภาษาปาน ทางนู้นน่ะ
ลืมช้อน
มีหลายอย่างเลยนะ
มีหลายอย่าง
มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ค่อยเดินทางกันต่อนะคะ กับข้าวมื้อนี้ อิสระกินง่ายมาก อันนี้เป็นอะไรนะ
ต้มจืดมะระ
ต้มจืดมะระ นี่
ชดร้อนๆ
โอ้มีทอดไข่ด้วย ปลาทูด้วยนะคะ จะถึงกี่ทุ่มอิสระเราวันนี้
ข้าวเสร็จก็น่าจะ4 ทุ่ม
โอ้ไม่เป็นไร ไม่ได้รีบ เพราะว่าเรากินข้าวอิ่มแล้ว ข้าวนี่ก็จานละ10นะเบนเนาะ จานละ10นะคะ เพราะนี่มันก็กินได้เลยนะนี่
ตลอดทาง
เพื่อนๆถ้าอยากกินอ่ะ เดี๋ยวให้ไอ้เบนชิมก่อนคำแรก ชิมดูซิกะปิเขาอร่อยไหม คิดว่าน่าจะอร่อยมาก โอ้มีพริกสดด้วย อร่อยนะคะทุกคน มาค่ะ FC เห็นคลิปก็คงจะหิวข้าวกันแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาส่งเรา ตลอดทางเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่
เอาคูปองแล้วเอาอะไร
กกอกนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ